เจมมานีญ่านำทีมบุกโรงหนังขอบคุณแฟนๆนาคบรรพ์ ปรากฏการณ์ความปังสุดขลังแผ่ไปทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ภาพยนตร์สุดเข้มข้น นาคบรรพ์ แรงอาฆาตจากอดีต สู่การสสางข้ามภพชาติล่าสุดทีมนักแสดงบุกไปพบปะใกล้ชิดกับแฟนหนังที่ภาคอีสานและตะวันออก ดูจบพบนักแสดง เจมมาและนีญ่ามากีล่านำทีมการชนนิการ พัชชาพัชชาพลอย แดนนี่ลูเซียโน นนนนท์ แบงค์จักริด ใบตองกันวราร่วมพูดคุยหลังดูหนังจบที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลอุดรธานีและ SF Cinema เซ็นทรัลขอนแก่น เล่นเกมแจกเสื้อและถ่ายภาพร่วมกันพร้อมขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาร่วมชมและให้กำลังใจ งานนี้ยังเซอร์ไพรส์สุดๆ มีแฟนหนังตั้งแต่วัยเด็กไปจนถึงสูงวัยชื่นชอบและชื่นชมอย่างมากและตั้งใจมาดูซ้ำรอบ2รอบ3อีกแน่นอน ทำเอาทีมนักแสดงชื่นใจปลื้มใจไปตามๆกัน ส่วนภาคตะวันออกซึ่งเป็นต้นกำเนิด องค์พญาเพชรภัทรนาคราช และจุดเริ่มต้นภาพยนตร์เรื่องนี้ ยกทีมหนุ่มๆ นาคาบอย แควงวชิรา วินธนัท ไมเคิลพฤทธิ์ไปส่งมอบความสุขให้แฟนๆที่เมเจอร์ซีนีเพล็กโลตัสอมตะนครและเมเจอร์บิ๊กซีศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี ร่วมเล่นเกมสนุกๆ แจกเหรียญองค์เพชรพัฒนาคราชรุ่นนาคบรร rare item ที่ทุกคนอยากมีไว้ ครอบครองเพื่อความเป็นสิริมงคลร่วมพิสูจน์ตำนานพญานาคภาคตะวันออกครั้งแรกบนจอภาพยนตร์ เรื่องราวลึกลับระทึกขวัญงาน CG ระดับพรีเมียม ในนาคบรรพ์ได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนาคบรรพ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Eternal Bond ติดตามความเคลื่อนไหวภาพยนตร์นาคบรรพ์ได้ที่อำนวยการสร้างโดย PS Performance ผลิตโดย S Class Entertainment และ DEVA Art Theater Studio สร้างสรรค์ CG โดยทีมระดับโลก FATCAT Studios กำกับโดยโชคอนันต์สกุลธรรมและทรวิสวุฒิลาวหพันธ์แสดงโดยเจมมา นีย่ามากีล่าและสินใจเปล่งพาณิชย์ ล่าสุดได้เผยโปสเตอร์ character 3 นักแสดงหลักที่สะกดทุกสายตาและเต็มไปด้วย inner อันทรงพลัง ใบหน้าข้างหนึ่งเป็นเกล็ดพญานาคดูลึกลับ พร้อมกับปล่อย Official Trailer ที่ทุกคนรอคอยออกมาให้ชมกันแล้ว ซึ่งเป็นการปรากฏตัวของพญานาคแห่งภาคตะวันออก ให้เห็นเป็นครั้งแรกอีกด้วย ซึ่งนักแสดงหนุ่มมากฝีมือเจมมากลับมาประกาศฝีมือในผลงานภาพยนตร์อีกครั้ง เขาจะนำพาทุกคนเผชิญหน้าเหตุการณ์ที่ทั้งเข้มข้นและตื่นเต้นแทบลืมหายใจ โดยรับบทเป็นทารินเสรีไทยผู้มีอุดมการณ์ได้รับภารกิจให้ปลอมตัวไปเป็นเสมียนในบ้านพ่อค้าข้าว ฝ่ายรัฐบาลที่สนิทสนมกับญี่ปุ่น แต่ดันไปถูกชะตากับลูกสาวฝ่ายตรงข้าม ที่กำลังถูกตามล่าจากบางสิ่งที่เป็นเหตุให้คนในครอบครัวเสียชีวิต นีย่ามากีล่ารับบทจินตาหลานสาวคนเล็กของบ้านเกิดในคืนพระจันทร์แดงและเป็นเหตุให้แม่ของเธอเสียชีวิต